ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผมอาจารย์คิดยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของประเพณีไทยในปัจจุบันครับ
การเปลี่ยนแปลงก็มีหลายมิติ การเปลี่ยนแปลงใน เรื่องของประเพณีนี่มันเป็นไปตามยุคสมัยนะ คือประเพณีมันเป็นเรื่อง ที่เป็นเกี่ยวกับภูมิปัญญาบางอย่างที่เขา คิดขึ้นมาแล้วก็ ยึดถือปฏิบัติ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตหรือบางที ก็มันเกี่ยวข้องกับพวกธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีจุดหมายบางอย่างเพื่อ ช่วยแก้ไขให้การดำเนินชีวิตของคน รู้สึกมีความมั่นใจ หรือว่ามีความปลอดภัย แล้วก็รูปแบบในการทำพิธี ต่างๆมันก็วิวัฒนาการไป นะเราจะเห็นได้ว่าใน 12 เดือน ใน 1 ปีเนี่ย พิธีก็มีหลากหลาย เป็นพิธีฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว ในแต่ละปีแต่ละเดือนนะครับ รูปแบบของ ดินฟ้าอากาศนะที่มันเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันมันก็ทำให้ รูปแบบของ พิธีเทศกาล ต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วย มันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม ความเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจด้วย รูปแบบทางการเมืองความเชื่อต่างๆ พิธีที่มันเป็นพิธีชาวบ้าน ที่เป็นพิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านกับ พิธีบางเรื่องที่มันเป็นพิธีเกี่ยวกับ ประเทศรัฐพิธีหรือว่า พิธีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์อย่างเรื่องพระราชพิธี ปัจจุบันก็มีความเปลี่ยนแปลงไป ตามช่วงสมัย ก็เป็นเรื่อง ที่สังคมต้องปรับตัว
ครับก็อาจารย์ชอบประเพณีของภาคใดมากที่สุดครับเป็นประเพณีอะไรก็เพราะอะไรครับ
ผมชอบทุกภาคนะ ก็แต่ถ้าให้มากที่สุดก็น่าจะเป็นภาคเหนือ
ครับผมประเพณีอะไรครับ
ประเพณีภาคเหนือก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับโชคชะตา ลอยโคมลอยอะไรเงี้ย
เพราะอะไรล่ะครับที่ชอบประเพณีนี้
อยากให้โชคชะตาดีขึ้นครับ
อ๋อครับผม ก็สุดท้ายนะครับ
โชคชะตานี่เป็นโชคชะตาของประเทศนะ
อ๋อครับผมครับผม
ไม่ใช่โชคชะตาของ อาจารย์แต่ว่าเป็นเรื่องของ คือเป็นความสวยงามอันหนึ่งคือ ประเพณีลอยโคมทางภาคเหนือมันเป็นการเชื่อมโยงกันของ วิถีชีวิตของคนในกลุ่ม ลุ่มน้ำโขง นะฮะคือทั้งจีนเวียดนามลาวไทย
ครับผม
และเขมรที่อยู่ทางตอนท้ายเนี่ย มันเป็นการผสมผสานที่เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องน้ำ
อืม
เรื่องจริงๆแล้วก็คือประเพณีทุกอย่างมัน เกิดขึ้นมาเพราะว่า ต้องการแก้ไขหรือสร้างความมั่นใจ ในการดำเนินชีวิตของคนที่ กำลังประสบกับปัญหาหรือว่า มีภัยพิบัติทางธรรมชาติ ก็เป็นวิธีหนึ่ง ที่ทำให้เกิดความมั่นใจและความสุขใจ
ครับผมก็ข้อสุดท้ายนะครับอยากจะถามอาจารย์ว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยครับ ทำให้ ผลเสียต่อแม่น้ำมากเลยนะครับผมอยากถามว่าอาจารย์มีวิธีแก้ไขปัญหาประเพณี นี้ยังไงครับ
ลอยกระทงมันก็เดิมทีมันเป็นเรื่องของ การแสดงออกว่าขอขมาพระแม่คงคา ก็คือว่าพระแม่คงคานี่มันเป็นความเชื่อมาจากฮินดู นะฮินดูก็คือพวก ชนชาติของอินเดียนะฮะ มีเชื้อสายฮินดูนะครับแล้วก็เขามีความเชื่อว่าในแม่น้ำ คือในธรรมชาติมีเทพเจ้า ในน้ำเนี่ยก็มีเทพเจ้าชื่อว่าพระแม่คงคา นั้นน้ำมันเป็นส่วนสำคัญน้ำในโลกนี่มี3ส่วนนะ ดินมีส่วนหนึ่ง ดังนั้นเทพเจ้าแห่งน้ำเนี่ยมันเป็นเทพเจ้าที่มี ความหมาย นะแล้วก็ มันเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่ อย่างคำว่าแม่เนี่ยแม่น้ำเนี่ยแม่นู้นแม่นี้แม่ใครอยู่ในกองทัพก็เรียกแม่ทัพอะไรเงี้ยคือมันเป็นความเชื่อของคน อินเดีย ซึ่งอินเดียนี่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยคือเรารับวัฒนธรรมมาจากอินเดียเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้พอรับวัฒนธรรมนี้มาเรามีความเชื่อในเรื่องว่าการให้ความเคารพ หรือการ respect ต่อธรรมชาติ nature ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ เกิดการทนุถนอมการใช้ทรัพยากร เราขี้เราเยี่ยวเราสิ่งสกปรกอะไรเนี่ย อุตสาหกรรมก็ลงแม่น้ำหมด อันนั้นวิธีการที่จะลอยกระทงเนี่ยมันเหมือนว่า น้ำใน3ส่วนเนี่ยมันมีกระทงเล็กๆแล้วก็กระทงเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะมี เอเชียกลางก็เป็นอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็พวกไทยพวกลาวอะไรเงี้ยก็ที่มีลอยกระทงนะ ประเทศอื่นก็ไม่ได้ลอย มันก็ถ้าพูดถึงว่ามันทำให้เกิด ตัวที่เป็น pollution มลพิษให้กับ โลกหรือไม่เนี่ยมันก็เป็นช่วงสั้นๆแล้วก็ เดิมทีเนี่ย คนไทยเขาก็ใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นพวกต้นกล้วยใบตองอะไรเงี้ยมันย่อยสลายได้ เพราะปัจจุบันมันก็มีใช้พวกโฟมใช้พวกพลาสติกเงี้ยซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็รณรงค์ไม่ให้ใช้
อืมครับ
ถ้าพูดถึงว่ามัน สร้างมลภาวะไหม ก็เป็นจำนวนน้อย นะฮะแล้วก็แต่ว่าเป้าหมายคือการดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลน้ำซึ่ง น้ำเป็นส่วนสำคัญน้ำในดิน น้ำบนดินแล้วก็น้ำในอากาศ นะน้ำทั้งสามน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบ ที่สำคัญของ การที่ให้พวกมนุษยชาติเนี่ยใช้เอาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างระบบความมั่นคงในการดำเนินชีวิตก็คือเอามาทำ ในระบบเศรษฐกิจ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ